ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ณขณะนี้ผมอยู่ถนนประชาอุทิศ จากสี่แยกจากเมงจ่ายนะครับ ตรงมาเรื่อยๆนะครับ ผมจะพาไปลัด อ่าอันนี้ซอยสหการประมูลนะครับ ให้เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ คือผมจะพาไปลัดออกซอยลาดพร้าว แปดสิบ นะครับ ให้เข้ามาทางซอยสหการประมูลครับ ก็ขับไปตามทางเลยนะครับ ใช้ได้ทั้งรถยนต์ทั้งมอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้ารถยนต์ก็จะเสียค่าผ่านทาง สิบบาทนะครับ เดี๋ยวผมบอกนะครับว่าเสียค่าผ่านทางตรงไหนนะครับ แต่ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์นี้ก็สามารถใช้ ใช้ผ่านได้เลย ไม่ต้องเสียค่าบริการ ซอยนี้อ่าหรืออีกทีเขาเรียกสถานทูตลาวนะครับ ซอยสถานทูตลาว บางคนก็เรียกว่าซอยสหการประมูล ก็ขับมาเรื่อยๆครับ ตรงมาอย่างเดียว ยังไม่ได้เลี้ยวที่ไหนเลยนะครับ ตรงอย่างเดียวเลยครับ ขวามือของผมก็ คือสหการประมูลนะครับ ให้เราตรงไปครับ เราขับตรงไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวทีที่แยกใหญ่นะครับ เราวิ่งมาสุดทางเลยนะครับ จากปากทางที่วิ่งเข้ามาสุดทางนะครับ แล้วก็ให้เลี้ยวขวาครับ ซอยมูนสตาร์สตูดิโอครับ ถ้าปกติตรงนี้จะเก็บค่าผ่านทาง สิบบาทครับ ถ้ามอเตอร์ไซค์ก็ไม่ต้องเสียฮะ ให้เราไปตามทาง จากปากทางสหการประมูลนะครับ ตรงมาสุดทางให้เลี้ยวขวา ตามทางเลยครับ ซอยนี้สามารถ ลัดไปออก ลาดพร้าว แปดสิบ เชื่อมกับถนนลาดพร้าวนะครับ เพื่อเลี่ยง ซ้ายมือผมเป็นเป็นมูนสตาร์สตูดิโอครับ นี่รถยนต์ให้ ก็เสียค่าผ่านทางสิบบาทครับ เรา เลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อที่จะไปออกซอยลาดพร้าวแปดสิบครับ ณขณะนี้ เราอยู่ ซอย ลาดพร้าว แปดสิบแล้วนะครับ แยกที่หก ให้เรา เกาะเส้นเหลืองไว้ครับขับตามเส้นเหลือง ซอยนี้ ใช้เป็นทางเลี่ยง อีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ลาดพร้าวซ้ายมือนี่ไปออก เส้นรัชดา ออกเส้นรัชดาได้ซ้ายมือแยกเมื่อกี้นะครับ อีก ประมาณ สองร้อยเมตร ก็จะถึง ปากทางลาดพร้าว แปดสิบ ถ้าแยกซ้ายมือของผมนี่สามารถลัดไป ลาดพร้าวหกสิบสี่ได้ครับ ให้เราตรงไปนะครับ จากสหการประมูลนะครับ ลัด มาลาดพร้าว แปดสิบ เป็นเส้นทางแนะนำอีกเส้นทางหนึ่ง อีกประมาณ ห้าสิบ เมตร ก็จะถึงปากทางลาดพร้าว แปดสิบ ครับถึงลาดพร้าว แปดสิบ นะครับ จบคลิปนี้แล้วนะครับ ชอบกดไลค์กดติดตาม ช่วยเป็น ช่วยกด ติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพื่อ จะได้ทำผลงาน คลิปดีๆต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ